จะใช้ตัวเลขเปลืองคือถ้าลักษณะหวยออกมาเป็นหาบ หวยมันจะหามหรือเบิ้ลหน้าอะไรแบบนี้ เพราะปีที่แล้วออก377ปีนี้น่าจะหาบ ใช้เลขแค่2ตัว คิดว่าเดาเบื้องต้นเลยนะนี่ไม่งั้นก็ออกเบิ้ลอีกรอบอีกปีหนึ่งก็ได้535แล้วแต่นะผมก็ไม่รู้
อืม
สุภาพเมืองมูล แต่ผมก็ไม่อยากรอนะผมคิดอะไรได้ผมเปลี่ยนแนวมั่งอ่ะไม่อยากรอมันเยิน
เอา
นะให้ไปเลยนะก็ไม่รอนะครับงวดนี้ไม่รออะไรทั้งสิ้นเลย
ปาด ทั้งบนทั้งล่าง
นะครับ
<laughs>
ไม่รอนะครับไปเลยขาดแต่ตัวหัวตัวเดียวนะงวดนี้ไม่รออะไรทั้งนี้
อันค่ะ อันค่ะ
ครับ ยังไงก็อั้นอยู่แล้วล่ะ รีบซื้อมีโอกาสรีบซื้อ ได้50ใบก็ดี100ใบก็ดี นะครับ ยังไงก็อั้น
อ่านแท้ตัว
เพราะตรุษจีน
อ๋อ
ตรุษจีน
ไม่เกี่ยวกับวาเลนไทน์นะ
ไม่เกี่ยวกับวาเลนไทน์
17 19
ตัวเดียวโดดๆ
8188แหม มาแรงเลย
มีลอตเตอรี่รีบซื้อเห็นรีบจับนะครับไม่ต้องรอนะครับ บอกได้แค่นี้
นี่ใครที่ชมไลฟ์สดวันนี้ได้ยินนะครับ สู้กันอีกสักตั้งนะครับ
ไม่รอนะไม่รอวันนี้ไม่รอไม่รออะไรทั้งสิ้นปล่อยแล้วเราก็เฉยมือเฉยไป
นิ่งไว้แล้วไปคุยเล่นๆไป
เอาจนเขาลืมเหรอ จนคนไม่สนใจเพราะช่วงต่อไปนี้ก็คนจะเริ่ม ตามเลขเลขก็จะ รุนละเวีย
ในวุนละเวีย
<laughs> วุ่นวาย ถ้าบ้านเราภาษาไทยวุ่นวาย ทางเขมรก็ละวุ่นละเวีย <laughs> ประมาณนี้ เอาตัวเดียวโดดๆนะตัวเดียวโดดๆนะ
เยี่ยมเลยค่ะลุง
พูดครั้งเดียวพูดครั้งเดียวไม่พูดอีก
นี่
แล้วก็จะเราทีนี้เราก็เป๋ไปทางอื่นได้ตอนนี้ ครับไม่รอ
บนสองตัวล่างตัวเดียว
แค่นี้แหละเลข3ตัว ลอตเตอรี่3แผ่น ขาดแต่ตัวหัวเรายังไม่ได้หา
เรามีกันไว้ด้วยเหรอ
ตัวหัวเราถูกแค่เลข1หลักแสนแค่ตัวเดียวนะ
<laughs>
เขาออกใน174เราเอา169ใช่ไหม69 มันมาพ่วงอยู่ข้างล่างอะ
ครับ
ถ้าเราใส่269มันเต็มพิกัดนะเป็นตัวหัวนะ
หนึ่งมัน169
ไม่ใช่ มันออก <laughs> เป็น629ขาด นะ88แต่หวยบอกวันอะไรคือไม่รู้ ไม่ต้องรอวัน ไม่ต้อง
จะชอบ กันอยู่มั้ง
เขียนให้แล้ว
อย่างพริกก็เลข9เป็นเลข6
อืม
อย่างพริก
789ได้ไหมลุง
หนึ่งเหรอ
มันก็อยู่ในนี้
นู่น
มันก็มี1 กับ 7
ก็ได้
<laughs>
อยู่แล้ว
ทำไมจะไม่ได้
ข้างบนไง
789ไม่เสียหายไม่เสียหาย
<laughs>
ได้789 798ก็ได้มันไม่เสียหายนี่
มีคนชอบไหม
ตาม แต่ฝันไม่ค่อยดีเลยไม่ค่อยอยากเล่ามั้ง
อืม
ฝันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่บางครั้งฝันร้ายกลายเป็นดีนะ บางครั้งฝันร้ายกลายเป็นดีอยู่
อ่ะตอบคอมเมนต์โอ้ชอบกัน
มีอะไรหมดแล้วนะปล่อยเราปล่อยไปแล้วมันก็หมดเลยนะนี่ <laughs> ไม่รู้จะไปคิดไงแล้ว อย่างเก่งมันก็ ถ้ามันถูกแล้วก็จบไปไม่อยากพูดแล้วมันถูกมันก็จบไปแบบนี้นะครับ ก็ยังห่วงถ้าเรายังเก่งอยู่แล้วก็เล่นคู่ห่างบ้าง5-3น่าสนอยู่ แค่นั้นเอง ฝันเมื่อคืนก็จำไม่ค่อยได้เกี่ยวกับปั๊มด้วยนะ คืนเกี่ยวกับปั๊มแต่ว่าฝันส่วนตัวนี่คือฝันคิดว่าไม่ดี ถ้าพูดไหนๆก็พูดแล้วก็ถ้าไม่อยากโกหกหรอก
อืม เราให้ FC ฟังหน่อย
ฝันคืนวันโกนนะ ฝันคืน บ้านที่ร้อยเอ็ดนะบ้าน เถิบเพิ่งมาแงน อยู่ร้อยเอ็ดฝันว่ากลับไปบ้านเนี่ยบ้านมันพังหมดเลย พังแล้วก็ เหมือนกับประตูอะไรก็ปิดไม่อยู่เนี่ยแต่ว่า เข้าไปบ้านก็ว่าจะทำอะไรกินคนก็มาช่วยเยอะอะมาช่วยทำนู่นทำนี่เยอะขนาดบ้านพังนะนี่ คนเก่าๆเข้ามากันเยอะเลยก็ ให้ตื่นมาทำไมฝันบ้านเป็นอย่างนี้บ้านก็ปิดไว้ไม่ได้อยู่หรอกปิดไว้อยู่ร้อยเอ็ดนะปิดไว้เฉยๆครับว่ามันพังหมดประตูอะไรก็โอ้โหสังกะสีอะไรหลุดหมดแบบนี้
โดนพายุกระหน่ำว่างั้น
ฝันไม่ดีพูดง่ายฝันไม่ดี
ฝันร้ายกลายเป็นดี
แต่เราก็คิดในใจนะ <laughs> ในใจว่าฝันร้ายกลายเป็นดีก็ละ
<laughs>
ใช่ครับ
เนาะประมาณนี้แหละฝันแค่นี้
เดี๋ยวผมฝันเห็นก็เห็นจริงๆนะไปจริงๆเลย
ตื่นขึ้นมาเนี่ยมันชัดนะมันชัดแล้วก็โอ้อะไรเนาะเป็นพายุดันเอาไปหมดแบบนี้นะ
<laughs> บ้านเลขที่มีไง926 26 <laughs> แต่มันไม่ใช่บ้านแกมันอยู่ข้างๆไง
เนาะเราฝันให้แล้วเนาะฝันว่าฝันแบบนี้แหละบ้านพังอ่ะบ้านที่ร้อยเอ็ดไม่ใช่บ้านนี้นะ
เห็นไหมน้องแกไง
บ้านอยู่ร้อยเอ็ดพัง แต่ว่าแปลกอยู่ว่าทำไมเวลาบ้านพังก็มีคนมาช่วยทำนั่นนี่ทำนี่ มุงสังกะสีอะไรทำอะไรแล้วก็มาช่วยทำของกินอยู่ในบ้านเยอะอยู่คนเข้ามาเยอะ
ครับมีการมีอะไร
ก็แปลกๆมันก็เลยแปลกๆนะอยู่
แล้วบ้านเลขที่ล่ะลุง
ยัง
นั่นไงตัวนั้นไง
ก็นี่แหละ <laughs>
ข้างล่าง
ไม่มีคนถามไม่ตอบ
สุดยอด
แค่ข้างล่างนั่นไง
ลุงแอดไม่ต้องมาแล้วผมเอาแค่นี้แหละหยอกหยอกอ๋อ
บ้านเลขที่เลขตัวเก่าออกกลับไหมครับ นี่ชัดเจนนี่บ้านเลขที่เด้อนี่บ้านเลขที่
เอาดูค่ะดู น่ะเห็นไหม101
ถ้าออกบนก็717เผื่ออันนี้717วันนี้จบ
ถ้าฟันเหรอ
198 188
นี่ครับบ้านเลขที่บ้านเลขที่ พูดค่อยๆ
มีคนมาเต็มบ้านเต็มซ่องเลยบอก
ไอ้มาแบบบ้านมันพังแล้วคนก็มาช่วยทำอะไรก็
ไม่เห็นเฮียนซอยเห็นเฮียน
โอ้ลุมมาช่วยอีก
แล้วก็คนเข้ามาเยอะอะว่างั้นเข้ามาเยอะอยู่
แต่ไม่มีพาสปอร์ตนะ <laughs> มันมักไปพาสปอร์ต
อย่าไปพาสปอร์ตเหมือนใน 70นะ
พรุ่งนี้
<laughs> พรุ่งนี้พาสปอร์ต
โอ้พระเจ้าเอ้
<laughs> พรุ่งนี้พาสปอร์ต
ยอย่า
อ้าว
เตรียมอ๋อเตรียมบินไปก่อนก็ได้
ก็
โอ้
งวดเมื่อกี้ไม่พาสปอร์ตของลุงหวยมันยังมาตามออก
บินไปก่อน มาสองเลย
พาสปอร์ต 2 ครั้งเลย70
สองครั้งเลย
โอ้ยพระเจ้า
<laughs> พาสปอร์ต
ตอนนี้ซื้อพาสปอร์ตไปก่อนบอก
ถ้าเป็น11ก็แล้วแต่เป็นเบิ้ลนะนี่คือ เอาความแม่นไว้ก่อนคือ17ไว้ก่อน แล้วแต่มันจะไปยังไง
แล้วแต่คนชอบเนอะ
ลุงบอกว่าหาไว้50ใบก็ได้
แล้วก็ 100 ใบก็ซื้อไปเหอะ
อ่า
ซื้อไปเหอะตัวนี้
โอ้ อย่าบอกว่า1,000 2,000 ใบเหมือนเขานะ
ซื้อไปเหอะ
<laughs>
ด้านล่าง 04พอแล้วละมันพูดแค่นี้เราพูดเยอะตัวเลขมันเยอะเอาแค่นี้พอ
นิ่งไว้จะพูดจนลืม <laughs> อืม
บางทีคนเราแค่ปล่อยแค่3ตัวนี้ถูกแค่ตัวเดียวก็คุ้มแล้ว
ใช่ครับ
เอาจริงเรื่องจริงอ่ะ ไม่ใช่เป็นไปปล่อยเป็นหาง